ข่าวต่อไปนะครับจะพาคุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของการส่งเสริมการเงินกองทุนหมู่บ้านครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับร่วมกับเครือข่ายจัดโครงการเสริมแกร่งการเงินกองทุนหมู่บ้านเพื่อเสริมความรู้ทางการเงินและรู้เท่าทันภัยทางการเงินให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านครับ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าแบงก์ชาติอีสานนะครับร่วมมือกับสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในจังหวัดชัยภูมิได้ลงพื้นที่จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ทางการเงินและรู้เท่าทันภัยทางการเงินให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านในโครงการเสริมแกร่งการเงินกองทุนหมู่บ้านจังหวัดชัยภูมิซึ่งขยายผลต่อจากจังหวัดหนองบัวลำพูที่จัดขึ้นในปี 2556 เพื่อยกระดับความรู้ทางการเงินให้กับองค์กรการเงินฐานรากนะครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินที่ยั่งยืนให้บริหารจัดการการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นกลไกที่สำคัญที่จะช่วยสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจชุมชนรวมถึงการเป็นแหล่งความรู้ทางการเงินที่จะขยายผลไปสู่ชุมชนต่างๆนอกจากนี้นะครับการจัดโครงการส่งเสริมเสริมแกร่งการเงินกองทุนหมู่บ้านจังหวัดชัยภูมิยังใช้เป็นต้นแบบของการส่งเสริมความรู้การใช้ทางการเงินในจังหวัดอื่นๆต่อไปด้วย
สำหรับโครงการนี้ค่ะเริ่มดำเนินการตั้งแต่พฤษภาคม 2567 ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะคะครอบคลุม 10 อำเภอรวมทั้งหมด 1,023 กองทุนหมู่บ้านซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะได้มีการนำความรู้ไปปรับใช้ไปถ่ายทอดยังสมาชิกกองทุนหมู่บ้านและคนในพื้นที่นะคะโดยคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จครบทั้งหมด 1,642 กองทุนหมู่บ้านภายในเดือนกันยายนนี้ค่ะ